ไปพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย ทำงานแล้วพ่อแม่พี่น้อง เห็นแต่ไกลแล้วพุ้นนะ อุ้ย หมานๆ พ่อแม่พี่น้อง หมานๆ อุ้ย มาแล้ว มาแล้วครับ แต้มแรก โอ้ โอ้ หนูท้องขาวใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอาดูพ่อแม่พี่น้อง ทำงานบ่ เปิดเบิ่งไปพร้อมกัน โอ้ย ทำงานพ่อแม่พี่น้อง เห็นบ่น่ะ นี่ โอ้ ตัวส่ำกันเลยพ่อแม่พี่น้อง ค่อยๆ เปิดพ่อแม่พี่น้อง ค่อยๆ เปิด โอ้ย กับดัก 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 กับดักคือเป็นจังซั่น เอ้า มีหนูบ่ เดี๋ยวเด้อพ่อแม่พี่น้อง มีหนูบ่ โอ้ย มี ทำงานบ่ ทำงานบ่ อ้าว กับดักหาย โอ้ ทำงานอยู่พ่อแม่พี่น้อง เห็นแต่หาง เดี๋ยวเด้อ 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 เดี๋ยวดึงมาให้เบิ่ง โอ้ หนูรุ่นเดียวกันเบิดพ่อแม่พี่น้อง เบิ่ง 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 เบิ่งน่ะ อุ้ย คอกเดียวกันแท้ๆ อู้ หมานครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้หมาน หมาน หมาน นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง สรุปผลงานเนาะ นี่ โอ้ เช้านี้ครับ ตอนเช้า นี่พ่อแม่พี่น้อง ยอดรวมครับ โอ้ เบิ่ง หมานคักครับมื้อนี้ อุ้ย เบิ่ง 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 สุดยอดครับ สุดยอด สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาดักหนูอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสิพา มื้อนี้สิพาดักไอ้ที่ว่ามันเป็นป่ามันเนาะ ป่ามัน ป่าคนอยู่บ้านเดียวกันแหละ มันเป็นไร่ของเพิ่น มันสิตรงข้ามกันครับ มันสิตรงข้ามกันกับไฮ่ของผมนะ ที่ว่าเอากองเผิ้งมาตั้งนะครับ ตรงข้ามกันเลย มันจะเป็นหนอง ไอ้ร่องน้ำ ร่องตาน้ำนะครับ กั้นไว้ มันสิอยู่คนละฝั่งกันพ่อแม่พี่น้อง <laughs> กับดักก็คือเก่าแหละครับ 12 หลัง ดักพอได้อยู่ได้กินพ่อแม่พี่น้อง 12 หลัง เหยื่อก็เป็นแบบเก่าครับ เป็นข้าวโพดแล้วก็ข้าวเปลือกไอ้ผสมน้ำยาปรับผ้านุ่มเนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวจะมาลุ้นกันครับ สิหมานคือจั่งไอ้คลิปที่แล้วบ่ คลิปที่แล้วได้ห้าโตครับ แต่ว่าหนูน้อยก็บ่เป็นหยังครับ ห้าโต หนูคือกัน <laughs> เอ้า พ่อแม่พี่น้อง เว้าหลายแล้ว เดี๋ยวผมสิถ่ายไอ้ที่ว่าหม่องผมสิดักให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ว่ามันเป็นจั่งใด เอาเด้อพ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งกัน <laughs> เนี่ย พ่อแม่พี่น้อง ก็สิเป็นป่ามันจังซี่ครับ นี่ ก็สิดักจังซี่แล้วครับ นี่ เห็นบ่ ยังบ่ทันได้ดักดอกพ่อแม่พี่น้อง นี่ มันเป็นฮอยกัด นี่ครับ ผมก็สิดักป่ามัน ไอ้นี่ละ ดักนำป่ามันแล้วก็สิ ปู๊น ผมสิลง พาลงไปดักข้างล่างพุ้นเนาะ พุ้นเนาะ ไป มันสิเป็นร่อง เป็นร่องนา เอา เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งที่นี่ก่อน เดี๋ยวผมสิวางนี่ละหลังหนึ่ง เนี่ยพ่อแม่พี่น้อง ผมนี่ละเหยื่อก็เหยื่อแบบเก่าครับ นี่มันมากินมันนี่พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง มันขุดเต็มเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อ เดี๋ยวผมพาย่างไปเบิ่งกับดักนำ ก็สิพาเบิ่งที่มันควัก เบิ่ง นี่ นี่ครับ มีแต่ฮอย มีแต่ฮอยหนูควักครับพ่อแม่พี่น้อง เบิ่ง <laughs> เอา นี่ครับตัวหนึ่ง นี่ผมก็ใส่ไว้นี่ พุ้น มันสิขึ้นมาแต่ร่องน้ำพุ้นน่ะ มันสิเป็นน้ำซ้ำน่ะ ที่ว่าไหลลงมานะ พ่อแม่พี่น้อง เอา ไป เดี๋ยวผมพาลงไปดักอยู่ในร่องอีกครับบัดนี้ ไป นี่ครับ เป็นป่ามันจังซี่พ่อแม่พี่น้อง ที่ผมใส่กับดักไว้เนาะ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหางเพิ่นเนาะนะ เห็นบ่ ดำๆ อยู่ข้างหน้านี่ แล้วก็จะเป็นไฮ่ เป็นตะบะลงไปจังซี่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อ เนี่ย ทั้งลุ่มก็สิเป็นร่องครับ นี่ผมสิไปดักหม่องต้นกล้วยนี่ครับ นี่มันสิเป็นร่องยาวไปพุ้น แต่ว่าหม่องนี้ผมก็เอากล่องผึ้งมาตั้งเนาะ ที่รีวิวให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะ เนี่ย เอาไปพ่อแม่พี่น้อง ไปลงไป <laughs> มันสิค่ำก่อนครับ ไป พ่อแม่พี่น้อง ลงมาฮอดแล้วพ่อแม่พี่น้อง มันก็สิเป็นป่าหญ้าจังซี่ครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็ทั้งนี้ก็สิเป็นหญ้าคา ก็ทั้งนี้ก็สิเป็นเขาขึ้นไปจังซี่ ละงัวเล่นครับพ่อแม่พี่น้อง มึงติ ตามจริงหญ้ามันสิหนากว่านี้ แต่ว่ามึงเด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่ นี่ ฮอยกัดหญ้านี่ นี่เห็นบ่ นี่ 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 ยังใหม่ๆ อยู่พ่อแม่พี่น้อง ขนาดงัวเล่นได้นี่ เอ้า นี่ก็กัดเมื่อคืนนี่พ่อแม่พี่น้อง ผมว่ากัดมื้อเช้านี่แหละ แต่ว่ามันก็ยังมากัดใหม่อยู่พ่อแม่พี่น้องมึงเด้อ นี่ มันเป็นหนูหรือว่ากระต่ายหนูวะเนี่ย มีแต่ฮอยกัดหญ้าพ่อแม่พี่น้อง เอาเด้อ เดี๋ยวผมดักก่อนครับพ่อแม่พี่น้องนะ สิค่ำแล้วพ่อแม่พี่น้อง เอา ไป เดี๋ยวผมดักแล้ว เดี๋ยวผมจังสิถ่ายให้เบิ่งใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ พุ้นนะ พระอาทิตย์สิตกแล้วพ่อแม่พี่น้อง ไป ผมก็ใส่แล้วพอดีครับเนี่ย เอ้า <laughs> ผมก็ใส่ดักไว้นี่ซื่อแล้วเนี่ย นี่ที่มันกัดหญ้ากองเต็มอยู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งพุ้นนะ มีแต่ฮอยกัดหญ้าของเพิ่นนะ นี่ โอ้ จักสิเป็นจังไดเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อ พุ้นนะ โอ้ย เช็คเห็นบ่เห็นเนาะ มันเป็นฮอยกัดหญ้าเต็มเนี่ยพ่อแม่พี่น้อง หลังหนึ่งผมก็ใส่ไว้นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ ตรงนี้ก็ฮอยกัดหญ้าเต็มคือกันพ่อแม่พี่น้อง มันเป็นทางเที่ยวมันเนาะ ผมใส่ดักไว้ เดี๋ยวให้เบิ่งใหม่เด้อ นี่พ่อแม่พี่น้อง ฮอยกัด กัดมื้อเช้านี่ล่ะ กะว่า ผมมาเห็นมื้อวานนี่ มื้อวานตอนเช้าเนาะ ผมมายามกับดักที่ว่าใส่เฮ็ดคลิปที่แล้วหั่น ผมก็ย่างลงมาเบิ่งก็เห็น แต่ว่าบ่ได้มาใส่ครับ เอ้า มื้อนี้ได้มาใส่แล้วพ่อแม่พี่น้อง เอ้า เดี๋ยวจั่งมาลุ้นกันว่าสิหมานบ่ เอ้า พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกหลังนี่ หลังสุดท้ายเนาะ เนี่ย ผมก็ใส่ นี่ครับ นี่ จะเป็นทางเที่ยวเพิ่น มันจะเพิ่นออกมาทางพี้ <coughs> พระอาทิตย์ก็สิตกแล้วพ่อแม่พี่น้อง ครับพ่อแม่พี่น้อง ใส่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้อง 12 หลังคือเก่าครับ เดี๋ยวมื้อแลงจั่งมาลุ้นกันพ่อแม่พี่น้องว่าสิเป็นจั่งใด <laughs> ว่าสิหมานบ่ อ่ะ แต่ว่าตอนนี้ผมสิขอตัวกลับบ้านก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมื้อแลงจั่งมาลุ้นกันเนาะว่าสิเป็นจั่งใด ว่าสิหมานบ่ มันสิเป็นร่องนาเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอาเนาะ เดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวจั่งใดมื้อแลงจั่งมาลุ้นกันใหม่ <laughs> ว่าสิหมานบ่ครับผม เดี๋ยวมื้อแลงพ้อกันใหม่ครับ เอาพ่อแม่พี่น้อง มาฮอดแล้วพ่อแม่พี่น้องนี่ ไอ้หลังที่สองหลังผมบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อครับ มันบ่มีหยัง แล้วผมมาถ่ายให้เบิ่งหลังนี่ มันมีหนูมากินเม็ดข้าวครับ มีอาการอยู่ตัวนี้ อ่ะ เอา เดี๋ยวมื้ออื่นจั่งมาลุ้นกันครับ 2 ทุ่มกว่าแล้วพ่อแม่พี่น้อง 2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งแล้ว ฟ้าวมาครับ มื้อนี้สิได้ไปกรีดยางครับพ่อแม่พี่น้อง เอ้า เดี๋ยวผมใส่ไอ้โฮยข้าวใหม่ก่อนครับ นี่พ่อแม่พี่น้องลงมาลุ่มแล้ว บางหันก็หมานอยู่ครับ ได้หนูขางลายตัวหนึ่ง <laughs> ได้มาตัวหนึ่งแล้วพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เพิ่นเอิ้นหมากสันแข้งเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเดี๋ยวผมจั่งสิถ่ายเบิ่งใหม่เนาะ เอาไปพ่อแม่พี่น้องไปลุ้นกัน ว่าสิหมานบ่ สิเป็นจั่งใด เอาไป ไป นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง ฮอดแล้ว ไปลุ้นกันว่าสิเป็นจั่งใด สิหมานบ่ นี่ครับ ทำงานบ่น้อ ไปพ่อแม่พี่น้องลุ้นกัน ทำงานบ่ โอ้ย ทำงาน ทำงาน นี่พ่อแม่พี่น้อง โอ้โห แต้มหนึ่งมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว แต้มสองครับ แต้มสอง บ่แม่นแต้มหนึ่ง แต้มสอง เอา เดี๋ยวผมเก็บก่อนเด้อครับ เอา หลังแรกหมานไปแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาลุ้นหลังนี้ครับว่าสิเป็นจั่งใดนี่ นี่ครับ ทำงานบ่ ทำงานคือหลังแรกบ่ โอ้ย ยังพ่อแม่พี่น้องยัง นี่เด้อ นั่นครับ เอา มื้ออื่นจั่งมาลุ้นกันครับพ่อแม่พี่น้อง มื้ออื่นเช้าครับ เอาดู หลังนี้เป็นจั่งใดพ่อแม่พี่น้อง ไปลุ้นกันครับ ทำงานบ่ นี่ ทางหน้านี่ครับ เอาดู ทำงานบ่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อ เดี๋ยว เปิดมันก่อน โอ้ย ทำงานพ่อแม่พี่น้อง นี่ โอ้ย หนูใหญ่พ่อแม่พี่น้อง บักแผง บักแผง นี่ มันหมาน มันหมานพ่อแม่พี่น้อง เอา เดี๋ยวผมเก็บก่อนครับ อู้ ดีใจ ดีใจครับ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ เอา พ่อแม่พี่น้อง แต้มสองมาแล้วครับ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่อยู่บังหัน เอา มาลุ้นหลังนี้ครับเนี่ย สิเป็นจั่งใด ทำงานบ่ ลุ้นกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง เป็นป่าหญ้าคาครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเด้อ ทำงานบ่ โอ้ บ่ทำงานพ่อแม่พี่น้อง นี่ ให้เบิ่งหน่อย นี่ครับ เอา ไปลุ้นมื้ออื่นเช้าครับพ่อแม่พี่น้อง เอาหญ้าปิดไว้แล้วครับ ไปลุ้นหลังต่อไปครับ ไปครับไป ฮอดแล้ว ฮอดแล้วพ่อแม่พี่น้อง นี่ ผมเอาหญ้าปกไว้ เอาดู ทำงานบ่ หลังนี้ทำงานบ่ ลุ้นกันครับ เปิดเบิ่ง โอ้ย ทำงานพ่อแม่พี่น้อง ทำงาน นี่ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ นี่ครับ เห็นบ่ มาแล้ว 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 เดี๋ยวผมเก็บก่อนเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง อุ้ย เอา เอา หมานแล้ว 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 ไปครับ ลุ้นกันต่อครับ หมานมาแล้วพ่อแม่พี่น้อง หมาน หมานมื้อนี้ เอา ทำงานอีกบ่ ทำงานบ่ โอ้ ยังพ่อแม่พี่น้อง นี่ ตัวโล่งๆ นี่ ยังบ่ทำงานครับ ผมก็ใส่ไว้โล่งๆ สิเลยแล้ว เอา มื้ออื่นครับ มื้ออื่น มื้ออื่นจั่งมาลุ้นกันหลังนี่ เอ้า พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผมก็ใส่ไว้ใกล้ๆ กันนี่แล้วล่ะ ลุ้น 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 เป็นจั่งใด เป็นจั่งใด เอ้า ทำงานบ่หลังนี่ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ โอ้ย บ่ทำงานครับ ยัง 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 นี่ เอาไปลุ้นมื้ออื่นพ่อแม่พี่น้อง นี่ นี่ครับ หม่องที่ว่ากัดหญ้า เดี๋ยวลุ้นมื้ออื่นพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็อยู่นี่ก็หลังหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง ผมใส่ดักลัดหน้าลัดหลังไปเลยพ่อแม่พี่น้อง ทำงานบ่ เห็นเด้อ นี่ครับ ทำงานบ่ เดี๋ยวเด้อ โอ้ย ยัง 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 พ่อแม่พี่น้องนะ เอา ยัง เข้าก็ยังคือเก่า เอา มื้ออื่นครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวจะมาลุ้นกันเนาะ หมานแล้ว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หมานแล้ว นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง สรุปผลงานกันเนาะ ได้สามโตครับ โอ้ สองโตนี่หนูคอกเดียวกันแต่ว่าครับนี่ หนูแผงครับ แต่ว่านี่น่าจะเป็นหนูขัว หนูตีนต่ำแม่นบ่ เขาเอิ้นนะครับ หมานครับพ่อแม่พี่น้อง ได้สามโต แล้วก็ได้หนูข้างลายอีกโตหนึ่ง <laughs> หมานครับ มื้อนี้หมาน หมานพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าไอ้ฟ้าวฟ้าวออกมาพ่อแม่พี่น้อง ผมสิได้ไปกรีดยางเนาะ ไปกรีดยางก็ประมาณเที่ยงคืนตี 1 แหละไปฮอดสวนยาง ก็เลยฟ้าวออกมา ก็หมานอยู่พ่อแม่พี่น้อง ได้สามโต เบ็ดไอ้กับดัก 12 หลังเนาะ หมาน เดี๋ยวมื้ออื่นจะมาลุ้นกันอีกครับ ว่าสิเป็นจั่งใด สิหมานบ่ครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง ถ้าพ่อแม่พี่น้องมักคลิปที่ผมเฮ็ดนี่เนาะ ครับผม ทีนี้ผมขอตัวกลับไปนอนกันเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าผมต้องไปกรีดยางครับผม เดี๋ยวมื้ออื่นจะมาลุ้นกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ว่าสิหมานคือตอนกลางคืนนี่บ่ ครับผม ขอตัวเด้อครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาแล้วครับ มาตอนเช้า ไปกรีดยางแล้วก็มา มื้อนี้บ่ได้หยอดน้ำกรดครับ ก็เลยได้มาแต่เช้า ไปพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นกัน มื้อคืนบ่ได้ถ่ายเบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามันบ่ทำงานก็เลยบ่ได้ถ่าย <laughs> ถ่ายเฉพาะไอ้หลังที่มันทำงานครับผม ไปลุ้นกันพ่อแม่พี่น้อง ว่าสิหมานบ่ <laughs> ไปพ่อแม่พี่น้อง อุ้ย ทำงานแล้วพ่อแม่พี่น้อง เห็นแต่ไกลแล้วพุ้นนะ อุ้ย หมานๆ พ่อแม่พี่น้อง หมานๆ อุ้ย มาแล้ว มาแล้วครับ แต้มแรก โอ้ โอ้ หนูท้องขาวใหญ่พ่อแม่พี่น้อง อู้ หมานๆ พ่อแม่พี่น้อง แต้มแรกมาแล้วครับ เออ โชคดี โชคดี พ่อแม่พี่น้อง แต้มแรกมาแล้วเด้อครับ เอารุ่นนี้ โอ้ย บ่ทำงานหรอกพ่อแม่พี่น้อง เห็นแล้ว เห็นแต่ไกลแล้ว ผมดักไว้โล่งๆ สิเนาะ มันก็แนมเห็นเลย นี่ บ่ทำงานครับ แต่ว่าแต้มแรกมาแล้ว หมานๆ เอาดูหลังนี้ทำงานบ่พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยว หลังนี้สิหมานบ่ เดี๋ยวเด้อ อู้ บ่ทำงานพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผมเห็นแล้ว เบิ่ง เออ มีอิหยัง โอ้ มีอิหยังมาเล่นอยู่พ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าบ่ทำงาน เบิ่งนะ เออ เดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไปครับ โอ้ย บ่ทำงานเนาะ ไปครับพ่อแม่พี่น้อง ไปลุ้นหลังต่อไป เอา สิเป็นจังใด ไก่กะขันแท้พ่อแม่พี่น้อง พุ้นน่ะ ได้ยินบ่ โอ้ โอ้ บ่ทำงานพ่อแม่พี่น้อง เห็นแล้วพุ้นน่ะ นี่ <laughs> มื้อวานได้หนูข้างลายตัวหนึ่งครับ หม่องนี้ล่ะ <laughs> ถ่ายให้เบิ่งบ่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เนี่ยพ่อแม่พี่น้อง บักสันแข้ง ถ่ายให้เบิ่ง ใหญ่สุดก็สิประมาณกะส่ำนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง ละสุกมันสิเป็นสีเหลืองเบิดทั้งหน่วยเลย เออ กระรอกมักคักกระรอกนี่ เออ กระรอกนกมัก เออ นี่ครับ ไป เดี๋ยวไปลุ้นหนูกันครับพ่อแม่พี่น้อง ลงมาข้างล่างล่ะ ลงมาร่องนาแล้ว ไปพ่อแม่พี่น้องไปลุ้นกันว่าสิหมานอีกบ่ เออ เอาพ่อแม่พี่น้อง ฮอดแล้วครับ พุ้นนะ อุ้ย ทั้งขันทั้งกระตากพ่อแม่พี่น้อง ไก่นี่หลายคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไป ไปลุ้นหนูกันดีกว่า เอาเบิ่งหลังนี่ เมื่อคืนทำงานครับ มาลุ้นกันว่าเช้านี้ทำงานบ่พ่อแม่พี่น้อง ไป ลุ้นกันครับ ลุ้นกัน <laughs> ทำงานอีกบ่น้อ โอ้ย บ่ทำงานพ่อแม่พี่น้อง เห็นแล้ว มีตัวเดียวครับ หนูหม่องนี้ เอ้า เดี๋ยวผมเก็บกับดักก่อนเด้อครับ ไปครับพ่อแม่พี่น้อง อยู่ทางหน้านี่ครับ หลังนี่ นี่ เอา ทำงานบ่ เมื่อคืนบ่ทำงาน เอา ลุ้นตอนเช้านี่ครับ ทำงานบ่ ทำงานบ่ เอา พ่อแม่พี่น้องลุ้นกันครับ โอ้ย เอา อุ้ย เดี๋ยวเด้อพ่อแม่พี่น้อง กับดักมันลั่นอยู่ แต่ว่าบ่ถืกหนู เอา เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมให้เบิ่งเด้อ เดี๋ยว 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 <coughs> โอ้ คือบ่มีตัวหนู เบิ่งพ่อแม่พี่น้องนะ เห็นกับดักบ่ โอ้ กับดักเป็นสภาพนี่พ่อแม่พี่น้อง โอ้ อีหยังวะ เอา เดี๋ยวผมเก็บกับดักก่อนครับ โอ้ ลั่นแต่ว่าบ่ถืกหนูพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปครับพ่อแม่พี่น้อง ไปลุ้นหลังต่อไป อยู่ทางหน้าพุ้นครับ นี่หมาน หมานเมื่อคืนครับพ่อแม่พี่น้อง เอา มาเบิ่งตอนเช้าสิหมาน สิหมานอีกบ่ ไปลุ้นกันพ่อแม่พี่น้อง นะ พระอาทิตย์ตอนเช้าๆ ครับผม นี่ เมื่อคืนทำงานอยู่พ่อแม่พี่น้อง เอ้า ทำงานอีกบ่ ลุ้น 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 ทำงานบ่ อุ้ย มันคือเป็นจังซี่พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งเด้อ โอ้ หนูเอาข้าวโพดไปกิน แต่ว่าบ่ลั่น <laughs> โอ้ พ้อหนูเก่งแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอ้ย เอา เดี๋ยวผมเก็บกับดักก่อนเด้อครับ เอา พ่อแม่พี่น้อง หลังต่อไปครับ นี่ เอาดูทำงานบ่ <laughs> นี่ครับ ผมเอาอันนี้ปกไว้ เอาดูพ่อแม่พี่น้องทำงานบ่ เปิดเบิ่งไปพร้อมกัน โอ้ย ทำงาน พ่อแม่พี่น้องเห็นบ่น่ะ นี่ โอ้ ตัวส่ำกันเลยพ่อแม่พี่น้อง มันหมาน พ่อแม่พี่น้อง มันหมาน เอา เก็บกับดักก่อนครับ หมานแล้วพ่อแม่พี่น้อง หมานแล้ว พ่อแม่พี่น้อง หมาน หมานไปสองแต้มแล้วครับ เช้านี้ ไป เดี๋ยวลุ้นกันครับ นี่ นี่อยู่ทางหน้านี่พ่อแม่พี่น้อง เอ้า ทำงานบ่ เอา ลุ้น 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 ทำงานบ่ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ ค่อยๆ เปิดพ่อแม่พี่น้อง ค่อยๆ เปิด โอ้ย กับดัก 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 กับดักคือเป็นจังซั่น เอ้า มีหนูบ่ เดี๋ยวเด้อพ่อแม่พี่น้อง มีหนูบ่ โอ้ย มีพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย รุ่นเดียวกัน รุ่นเดียวกัน นี่ อุ้ย มันหมานพ่อแม่พี่น้อง มันหมาน เก็บกับดักก่อนครับ โอ้ พ่อแม่พี่น้อง หมาน หมาน มื้อนี้หมานคัก ไปครับ ไปลุ้นกันอีก อยู่ทางหน้าครับนี่ ทำงานบ่ โล่งๆ นี่ โอ้ บ่ทำงานพ่อแม่พี่น้อง เบิ่ง <laughs> นี่ ผมก็วางไว้ซี้แนวนี่ ก็เบิ่งแม่ ฮอยมันเหงียนหญ้านี่ เอา เดี๋ยวผมเก็บกับดักก่อนเด้อครับ เอา พ่อแม่พี่น้อง ไปลุ้นกันนี่ครับ อยู่ใกล้ๆ กันเนี่ย ทำงานบ่ หลังนี้ทำงานบ่ เอา ผมก็ใส่ไว้ใกล้ๆ กันจังซี้แหละ ทำงานบ่ ทำงานบ่ อ้าว กับดักหาย โอ้ ทำงานอยู่พ่อแม่พี่น้อง เห็นแต่หาง เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวดึงออกมาให้เบิ่ง โอ้ หนูรุ่นเดียวกันเบิดพ่อแม่พี่น้อง เบิ่ง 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 เบิ่งน่ะ อุ้ย คอกเดียวกันแท้ๆ อู้ หมานครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้หมาน มันหมาน มันหมาน เอา มันหมาน อีกเทื่อนึงนี่ก็ หมานแท้ โอ้ พ่อแม่พี่น้อง หมานคักมื้อนี้ ตั้งแต่ดักหนูปีนี้ มื้อนี้แหละครับ เที่ยวนี้แหละครับ หมายนี้แหละครับ หมานที่สุดครับพ่อแม่พี่น้อง เอา นี่หลังสุดท้ายพ่อแม่พี่น้อง ผมใส่ไว้ใกล้ๆ กันนี่ละ ทำงานบ่ เอ้ย บ่ทำงานดอกพ่อแม่พี่น้อง มึงเด้อ <laughs> นี่ มิดอิมซิม เอ้า บ่เป็นหยังครับพ่อแม่พี่น้อง หมานแล้วมื้อนี้ เอา ผมเก็บกับดักก่อนเด้อครับ เดี๋ยวไปสรุปผลงานกัน นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง สรุปผลงานเนาะ นี่ โอ้ เช้านี้ครับ ตอนเช้า นี่พ่อแม่พี่น้อง ให้เบิ่ง หนูท้องขาวเด้นี่ โอ้ ส่ำกันกับหนูแผงเลยพ่อแม่พี่น้อง นี่ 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 ตัวใหญ่คัก หมานครับพ่อแม่พี่น้อง ได้สี่แต้มเช้านี้ มีแต่ตัวใหญ่ เมื่อคืนก็ได้สาม ได้โตประมาณนี้สอง สงสัยสิเป็นคอกเดียวกันแหละพ่อแม่พี่น้อง อู้ หมานคักพ่อแม่พี่น้อง ตั้งแต่ใส่กับดักมาปีนี้ มีหมายนี่แหละครับ หมานที่สุดเลยพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ไปกรีดยางครับ ไปกรีดยางแล้วก็มา แล้วมายามหนู บ่ได้หยอดน้ำกรดครับพ่อแม่พี่น้อง ก็เลยได้มาเร็ว โอ้ มันหมานพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อครับ ถ้ามักคลิปที่ผมเฮ็ดนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดต่อไปเนาะ จะได้เฮ็ดคลิปมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งแหละ ฝากกดกระดิ่งนำพ่อแม่พี่น้อง ถ้าพ่อแม่พี่น้องมักคลิปที่ผมเฮ็ดนี่เนาะ ครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวกลับก่อนเด้อครับ หมานแล้วพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ โอ้ หมานคัก <laughs> ครับ เอาไว้ส่ำนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ว่าไอ้คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่พ่อแม่พี่น้อง ครับผม สวัสดีครับ มันหมานพ่อแม่พี่น้อง สุดยอดเลย นี่พ่อแม่พี่น้อง ยอดรวมครับ โอ้ เบิ่ง หมานคักครับมื้อนี้ อุ้ย เบิ่ง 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 สุดยอดครับ สุดยอด